ลงทุนยังไงให้ชีวิตเปลี่ยนด้วยหุ้นหลายเด้งไม่ควรพลาดไลฟ์นี้เลยครับ สวัสดีพี่คณิตนะครับครับ
ก็ไอดอลก็อย่างที่ทุกคนรู้ทั่วไปคือดรนิเวศ <laughs> วอร์เรนบัฟเฟต
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแรกๆช่วงแรกเลยแต่ว่าผลตอบแทนที่ผมเล่นแบบพื้นฐานเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็ถือว่าทำได้แค่ระดับประมาณสัก
อืม
10-15%
ต่อปี
ไม่เกินนี้เลยต่อปีแต่ว่าจริงๆบางปีก็
อะฮะ
ขาดทุนด้วยซ้ำนะไม่ใช่ว่าจะได้ทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อะฮะอะฮะอะฮะ
ทีเนี้ยพอผมเปลี่ยนวิธีก็คือผมเรียกวิธีของผมเองกันละกันว่าเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐาน
ครับ อืม
คือผมจะดูหุ้นที่แบบหมายความว่ากำไรจะโตผิดปกติ
อืมอืมอืม
ภายในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ดูกราฟประกอบเรียกว่าเป็นไฮบริดแล้วกันเนาะ
อืม โอเค
พอผมเปลี่ยนวิธีเนี้ยปรากฏว่า
อืมอืม
ผลตอบแทนเนี่ยขึ้นเป็นเท่าๆเลยครับ อาจจะเป็นช่วงจังหวะด้วยเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่หุ้นมันตกมาเยอะใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ทำให้มีหุ้นแบร์กับดินถูกเต็มไปหมดเลย แต่ตอนเนี้ย
อืมอืม
มันไม่ใช่ละ ตอนเนี้ยหุ้นมันขึ้นมาเยอะแล้วก็สถานการณ์มันเปลี่ยน
อืมอืม ครับ อืมอืม
แต่ว่าช่วงจังหวะผมมันดีพอดีไงครับก็เลย
อืม
มันก็เลยสามารถที่จะ ใช้โอกาสนั้นนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวเองขึ้นมาได้แล้วก็แบบที่สองที่ผมลงทุนก็คือแบบระยะยาวจริงๆคือแบบโต10เท่าใน10ปีก็คือ
อือฮึ
ซื้อแล้วถือไม่ต้องไปคิดอะไร แล้วก็คิดว่าหุ้นเนี้ยจะส่งต่อให้กับลูกผมลูกสาว
อืม อ๋อโอเค ก็คือตอนนี้มีสองแบบ
ก็คือจะเป็นสองแบบ
สัดส่วนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พอแต่ว่ามันก็พูดยากเนอะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะวางจังหวะไหนพอร์ตข้างไหนมันโตกว่าใช่ไหมครับจะบอกว่า50
ครับ
50 100 มันไม่มีนัยยะไหมครับไม่มีเนาะ
ใช่ ไม่มีนัยยะคือ
หรือว่าถ้าเทียบกับเงินที่เราใส่เข้าไป
แรกๆอ่ะก็สัดส่วนแรกสัดส่วนละอันล่างอาจจะเยอะที่แบบโต10เท่าใน10ปี
ครับ ครับ
แต่ว่าพอผ่านไปเนี่ยสัดส่วนอันบนเนี่ยเยอะกว่าแบบเยอะมาก <laughs> คือมันเปลี่ยน
อ๋อโอเคเพราะว่าอาจจะเป็น อืม
ไปตามสภาวะ
ครับผมตกผลึกได้2อันครับพี่แว่นไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเห็นต่างยังไงหรืออยากเสริมบอกนะครับ1 คือ
ได้ได้ครับ
ถ้าคุณเขาเรียกว่า play the money game to win เนี่ยคือคุณอยู่ในตลาดนานพอแล้วคุณก็อึดพอที่จะรักษาต้นทุนคุณได้อะเดี๋ยวจังหวะมันมา คุณก็พลิกชีวิตได้คนส่วนใหญ่ที่พลิกชีวิตไม่ได้เพราะว่ารักษาต้นทุนไม่ได้ไม่ได้ทำให้ต้นทุนเพิ่มแล้วก็เขาเรียกว่าอยู่ในตลาดไม่นานพอเลิกไปก่อน
อ่าใช่
ก็คือ
ใช่ครับถูกต้อง
ถ้าอยู่ถึง10ปีขึ้นไปจะมีโอกาสครั้งหนึ่งที่แบบตีแล้วโฮมรันแล้วก็แบบเปลี่ยนชีวิตได้อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมได้เรียนรู้เนาะ อีกเรื่องหนึ่งคือการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันไม่มีศาสตร์สูตรสำเร็จก็คือว่า
ครับ
ขอให้มันเจอแล้วกันว่าตรงจริตเราเพราะว่ามันก็มีคนที่เปลี่ยนชีวิตได้จากการลงทุนแบบใช้สายเทคนิคเพียวๆเนาะเราก็จะเจอหลายคนนะครับ
อ่า อ่าฮะมีครับ
คนที่แบบลงทุนพื้นฐานแบบพื้นฐานจริงๆเลยซื้อแล้วถือยาวก็มีคนที่ลงทุนตามจังหวะ ของตลาดนะครับใช้จังหวะที่ตลาดมันตกหนักๆแล้วก็ซื้อหุ้นใน
ครับ
ที่เรียกที่ว่ามันทำกำไรได้ดีโตสวนตลาดแล้วก็ทำให้ราคามันขึ้นไปแบบ5เท่า10เท่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของจริตในการลงทุนที่เหมาะกับตัวเอง
อ่า ครับ
ก็น่าจะสำคัญ
อ่าถูกต้อง
อันนี้พอจะใช่ไหมครับ
สำคัญ ใช่เลยครับเพราะว่าผมอะเคย
อืมอืม
day trade <laughs> อยากลองดู day trade คุณเซนเซแป๊ะรู้จัก
อืม อืม
day trade ใช่ไหม
รู้จักครับรู้จักครับก็ซื้อมาขายไปในทั้งวันเลยเนาะอาๆ
คือซื้อขาย จบในวันเลยอะจบในวันเลย โอ้โหแบบ
อาๆ
จิตไม่นิ่งเลยครับ คือมันร้อนมันต้องดูมันต้องเฝ้าจอตลอด
เออๆ
พอผมทำคือผมไม่ได้บอกว่า
เออๆ
day trade มันไม่ดีนะ
อาจริตไม่ตรงกับเรา
คนใช่คนที่ทำได้เขาก็มีถูกไหมแต่ว่าเราอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นไง
อืมๆๆอื
คือบางทีเราก็จะได้บางทีเราก็จะเสียผมอยากลองให้รู้ไง
มๆๆๆ
ผมอยากรู้อะไรผมลองเลย
อาๆ
แล้วพอผมสรุปตัวเล
อาอันนี้ก็เป็นคีย์นะ
ขมาปรากฏ เสีย <laughs> มากกว่าได้
อาๆอาแต่ถ้าเกิด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เสียก็คือคอมมิชชั่น
อืม ครับ ครับ อาๆแต่ก็แสดงว่าเราลองในระดับที่มันไม่ทำให้พอร์ตเราพังคือหมายถึงว่ามันไม่ทำให้ถึงกับว่าเราสูญเงินที่จะไปลงทุนต่อ
<laughs> ใช่ใช่ แต่อยากรู้อยากรู้
แล้วก็เราก็ลองให้มันหายอยากไปว่าโอเครู้แล้วว่าอันนี้ไม่ใช่ทางเราไม่ใช่จริตที่เราจะแบบเปลี่ยนชีวิตได้เราก็เลิกมันไปแล้วก็ไปหันไปหาแนวที่มันใช่แต่ว่าถ้าอยู่ในตลาดนานพอเจอวิธีลงทุนที่ถูกจริตมันจะมีโอกาสทุกคนเนาะอันนี้ผมว่าน่าจะจริงเพราะผมเคยเห็นเหมือนกันว่าใครอยู่ในตลาดสัก10ปี20ปีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชีวิตได้กันเกือบหมดนะครับ
ใช่น่าจะจริง
อืม
ใช่ ถ้าเราถูกทางนะครับ
โอเค โอเคครับระหว่างนี้มีคำถามผมขออนุญาตเอาคำถามขึ้นมาด้วยเลยแล้วกันเนาะเผื่อผมตกหล่นนะครับธีมไหนกำลังมาเดี๋ยวออกตัวก่อนนะครับเนื่องจากว่าทางพี่แว่นเองไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์ที่มีใบอนุญาตอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่แว่นพูดเนี่ยครับไม่สามารถเอาไปใช้อ้างอิงในการลงทุนได้การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ
ได้เลยครับ ใช่
เงินของทุกท่านเองนะครับนะเราสองคนไม่สามารถรับผิดชอบได้นะอันนี้ออกตัวก่อนนะครับเชิญเลยครับธีมไหนกำลังจะมาถ้าพอจะให้ความเห็นได้
ก็ใช้จักรยาน ครับ ก็ถ้าธีมที่ผมมองเห็นตอนนี้นะครับก็คือจะมี3ธีมนะครับ ธีมแรกก็คือไอ้ที่เรา ใช้กันทุกวันนะคือมือถือเรา
เอามือโอเคมือถือ
คือการซื้อของออนไลน์ ครับการซื้อของออนไลน์เนี่ยเป็นธีมแรกเพราะว่าตอนเนี้ย
อืม
ที่บ้านผมอะแทบจะเป็น โกดังเก็บกล่องละ <laughs> เก็บโกดังเก็บลังหรือเก็บ
F ทุกวันใช่ไหมครับภรรยา F ทุกวัน
<laughs> โอ้โหสั่งทุกวันครับ สั่งว่าผมก็คิดว่าเฮ้ยบ้านเราเป็นบ้านเดียวเปล่าวะ
<laughs>
เออทำไมมันเป็นอย่างนี้วะผมไปดูบ้านอื่นปั่นจักรยานไปดูบ้านอื่นในหมู่บ้านเฮ้ยเป็นเหมือนกันด้วย
<chuckles> โอเค อาๆๆๆๆอะฮะ
<laughs> คือเป็นกันหมดเลยครับแล้วลองคิดดูว่าถ้าเป็นล้านครัวเรือนน่ะ สมมติ10 ล้านครัวเรือนเนี้ยสั่งทุกวันเลยนะมันจะเป็นเงินมหาศาลขนาดไหน
อะฮะ อะฮะ
เนี่ยผมว่าธีมเนี้ยเป็นธีมที่หนึ่ง
โอเคก็ โอเค
นะครับ
ทีมอะไรก็ตามที่สั่งของออนไลน์ผ่านมือถืออะไรพวกนี้นะโอเค
อะไรก็ตามผ่านมือถือเกี่ยวกับโลจิสติกเกี่ยวกับอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ธีมต่อมาก็คือรถยนต์ไฟฟ้าครับ
ครับ โอเค
รถยนต์ไฟฟ้าครับเพราะว่าตอนเนี้ย
อืม
ถ้าสังเกตที่ดีเราจะเห็นว่าค่ายรถยนต์จีนนี่บุก เยอะมากเลยเนาะเพราะว่าเซนเซแป๊ะอยู่ในวงการนี้น่าจะทราบ
อืมๆ ครับครับ
ตอนนี้มีอะไรนะมี
ครับ
MG มี Great Wall มีฉางอันจะเข้ามา
ใช่
มีเชอรี่ที่ว่าปตทจะ
อาๆอาวอล
เอาเข้ามาใช่ไหมฮะ
อืม
เนี่ย
ใช่
รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าจะเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนอุตสาหกรรมของรถยนต์นะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
รถสมัยก่อนที่ผมขับอ่ะ มันผมเขาเรียกว่าอัตโนมือ
อืมๆ
อัตโนมือคือผมต้องควบคุมเองด้วยตัวผมเองทุกอย่างเลยใช่ไหม
อืมๆๆ
แต่ว่าสมัยเนี้ยเขาเรียกว่ามีเซ็นเซอร์แทบจะรอบคันเลยอะ
อืมๆๆ ใช่ๆเบรกให้อัตโนมัติถอยเถยอะไรจัดการให้หมดครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้ารถคัน จะแม้แต่จอดมันยังจอดให้เราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเวลาเราหัก
เออๆข้ามเลนมันยังดึงกลับเข้ามาในเลนให้เลยเดี๋ยวนี้
โค้งมันดึงกลับมา <laughs> Adaptive Cruise Control แล้วก็อะไร Lane Keep Departure อะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ๆๆ
แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งยุคนี้มันมีพวกรีวิวรถยนต์ไง
ครับ
เฮ้ยไอ้นี่ไม่มีเว้ยขี้เหร่ว่ะ ค่ายนี้ไม่มีดูที่ค่ายนี้มันยังมีเลยเนี่ยขี้เหร่อ่ะ
อาๆ
คุณอย่าเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างพูดอย่างนี้
อาๆ
มันก็แบบ
อาๆๆ
เข้าไปในหัวคนไงแล้วคนติดตามพวกรีวิวรถเนี่ยโอ้โหผมไปดูบางคลิปนี่หลักแสนเลยแสนนะ
ใช่ๆๆ
แล้วมีกี่คลิปอะมีกี่แล้วคนพวกเนี้ยเขาฟังข้อมูลทุกวันอะ เขาก็จะบอกเฮ้ยพอไปซื้อรถคันนี้แม่งไม่มีเว้ย
อาๆ <laughs> เออใช่
เออเฮ้ย
เขาจะบ่นบ่น
ไม่มีเว้ยอันนี้มีเว้ยเฮ้ย อันนี้ไม่มีอันนี้มีแล้วจีนมานี่แบบ
เออๆ
มีหมดเลยครับรุ่นล่าสุดนะอะไรนะ500,000
ตีตลาด
กว่าบาทเองอะ
อืมๆ MG5 ครับ
ผมไม่อยากบอก
MG5 อ๋อเหรออ๋อโอเคแต่ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาอยู่แล้วไม่เป็นไร
แต่ว่าบอก ไม่ได้เสียแล้วพูดได้ใช่ไหมฮะ
เออๆๆผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
โอ้โหแบบว่ายังกับ เฮ้ยตรงนี้มันเป็น ของ Audi นี่หว่านะปัด Audi ชัดๆเลย เฮ้ยตรงนี้มัน BM Series 5ชัดเลยเอ้ยโอ้โหแบบ
เออๆ
แล้วราคา
<laughs>
550,000
เออๆ
ใช่ไหมแต่เขายังไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย
ใช่แต่เขามีรถยนต์ไฟฟ้าเยอะใช่ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย ตอนนี้แบตเตอรี่พัฒนาถึงขั้นชาร์จหนึ่งรอบหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้พันกว่าโลเลยนะ
อามีเทคโนโลยีแล้วครับมีเทคโนโลยีแล้วกำลังจะมาเนาะ
ใช่ไหมน้ำมัน
อา
นี่แบบโอ้โหเฮ้ย อะไรวะเติมน้ำมันยังวิ่งได้ไม่ถึง1,000 โลเลย
อาใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก
ก็
็
อันนี้คือ trend เนาะ
โอ้โหแรงม้า0 ถึง 100นี่4 วินี่มันซุปเปอร์คาร์ชัดๆเลย <laughs> ที่หน้าตาเป็นรถบ้านเลยนะ
หลังติดเบาะครับหลังติดเบาะ <laughs>
Tesla
จริงๆอาๆ
Model 3เนาะ หน้าตารถบ้านชัดๆเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ทำไมมัน0 ถึง 100มัน4 วิกว่า5 วิเองอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ
แล้วจริงๆผมเพิ่งเปลี่ยนรถไงฮะ รถผมจะเป็นแบบว่า
ครับ
plug-in hybrid มันก็จะมีขับโหมดไฟฟ้าขับโหมดน้ำมันผมว่าผมชอบขับโหมดไฟฟ้ามากกว่า
อะฮะ
เพราะว่า
อามันแรงใช่ไหมครับมันพุ่ง
เวลาเร่งปุ๊บปั๊บเดียวมาเลย
แซง
มาเลยแต่เสียอย่างเดียวคือมันกินแบตแค่นั้นเอง
อาเออ เออ อะฮะๆโอเค
ผมก็เลยคิดว่าแล้วพวงมาลัยคือตอนเนี้ยประเทศที่
Trend ที่ 2 อืม
จีนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็กะว่าจะให้ประเทศไทยเป็นฮับพวงมาลัยขวา อันนี้คุณเซนเซแป๊ะน่าจะเคยได้ยินเนาะ
อืมอืม เคยได้ยินบ้างครับแต่ช่วงนี้ไม่ได้ติดตามหนักแต่พอทราบว่าถ้าในอุตสาหกรรมอะก็คนก็มองแล้วว่าเออจีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ถ้าเขาสามารถรักษาคุณภาพการให้บริการหลังการขายได้ดีเนี่ยก็น่าจะมาเนาะแต่ว่าถ้าโดยรวมๆก็คือสรุปว่า
อ่า
ยังไงยังไง5ปี10ปีเนี้ยคนจะเริ่มสนใจเรื่องรถไฟฟ้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมไหนบริษัทไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้ ก็น่าจะมาอันนี้คือธีมอันที่2ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
ใช่คือเอาง่ายๆเลยว่าต่อไปเขาลดการปลดปล่อย
อืม
zero carbon ในรถยนต์นะ
ก๊าซ อาๆเออๆ
ซึ่งถามว่ารถยนต์สันดาปทำได้ไหม zero carbon
อืมๆๆก็ไม่ได้อะครับไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีทางทำได้เลย ต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วรถยนต์ไฟฟ้ามันมาพร้อมกับชิปอิเล็กทรอนิกส์
อาๆหรืออุปกรณ์ชาร์จแบตที่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ซึ่งผมก็ลง ใช่ผมดูหุ้นเดลต้าเอ้ย <laughs> หุ้น ที่ขึ้นเยอะๆนะฮะมันเป็นเพราะเหตุเนี้ยครับแล้วก็ธีมที่สามคืออุตสาหกรรมระบบราง
<laughs> อาๆโอเค โอเค อุตสาหกรรมอะไรนะครับขออีกรอบครับ
เดี๋ยวจะ ระบบรางระบบราง
ระบบรางโอเค
ใช่ครับก็ผมตามข่าวว่ารถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยอ่ะ จะมีทั้งหมดเป็นพันกิโลเลยนะ
อืมอืม
คือจากเหนือมากรุงเทพไป EEC สามสนามบินใช่ไหมฮะแล้วก็ไปอีสานไปเชื่อมต่อกับที่จีนแล้วลงไปใต้
อืม
แล้วแล้วถามว่าอุตสาหกรรมระบบรางอันนี้ไม่นับรถไฟรางคู่นะที่เป็นความเร็วปกติ
อืม อืมอืมอืม
เอาเฉพาะความเร็วสูงความรางคู่นี่ถ้ารวมรางคู่นี่หลายพันกิโลเลย แล้วถามว่า
ครับ
ใหม่ที่สุดในโลก
อืม
เพราะว่าเพิ่งสร้างครับเพิ่งสร้างเลยใหม่ที่สุดในโลกเลยซึ่งถามว่า
อืม อืม อืม
ประเทศสัญลักษณ์ของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
อืม
หนึ่งในสัญลักษณ์นั้นคือมีรถไฟความเร็วสูง
อ้อจริง
แล้วประเทศไทยกำลังจะเป็นแบบนั้น
อืม
ครับแล้วก็ถ้าถาม
ก็คืออะไรที่มันเป็นมินิใหม่เนาะอาครับๆ
ถ้าถามว่าไปสร้างที่สิงคโปร์ได้ไหม
อืม
ไม่ได้อะเป็นเกาะ
มันไม่เชื่อมอะเออมันไม่เชื่อมเนาะมันไม่มัน
อินโดนีเซีย
ภูมิ ภูมิศาสตร์เรามันได้เปรียบสุดนะครับ
ไม่ได้ฟิลิปปินส์ไม่ได้
อา
มาเลเซีย
อะฮะ
ก็อาจจะพอได้เวียดนามได้ไหม
เออ
เวียดนาม
ก็พอได้มั้ง
เวียดนามเขา สร้างรถไฟฟ้าสายแรกของเขาใช้เวลา10 ปี
โอ้
10 ปีแล้วพอ run แบบ first ครั้งแรกอะครับ ปรากฏ run แล้วระบบล่ม
ครับ อืม
คนเวียดนามด่าเละ
อ๋อแต่อย่างน้อยเขาก็ได้เริ่มนะพี่นะ
แล้วรถไฟฟ้า
<laughs> เขาก็ได้เริ่มนะก็โอเค
บ้านเรา รถไฟฟ้าบ้านเราใช้เวลาสร้างไม่เกิน5 ปีครับ
งั้นศักยภาพในการทำจริงๆฝีมือของเราดีไม่แพ้ใครเนาะถ้าว่ากันถ้าอย่างนั้น
หนึ่งสาย เร็วเร็ว แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย
เออ
พวกที่ขายรถหัวรถจักรความเร็วสูงตู้ไฟฟ้า
อืม
เขาอยากจะขายใครครับ
อืมอืม
พวกบริษัทจากต่างประเทศเขาก็ต้องมาขายประเทศไทยถูกไหมเขาจะไปขายแอฟริกามีให้เขาขาย ก็ไม่มีถูกไหมฮะ <laughs> ไปขายที่ญี่ปุ่น
อืมอืม หนึ่งคือบ้านเรา ทำเลดีสองคือเราทำได้เยอะโอเคเออขายญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็ยากไหม <chuckles>
ไปขายที่ญี่ปุ่น ก็เต็มแล้วอ่ะจีน
เราก็มีโอเค
ก็เต็มแล้วต่อไปรัฐบาลเขาจะบังคับให้มาประกอบไทยครับ
อา อ๋อโอเค
นี่ไงครับอุตสาหกรรมเกิดครับ
อา
ระยะแล้วเป็นเมก
นี่เดี๋ยวผมขึ้นอันนี้มาให้ดูก่อนเนาะเนี่ยครับลงทุนแนวเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐานกับหุ้นระยะยาวแบบโต10เท่าใน10ปี3ธีมเนี้ยเข้าหมดเลยอันนี้ถ้าเกิดผมกำลังถอดว่า พี่แว่นเขาวิเคราะห์ยังไงก็คือเขามองว่าอีก10ปีข้างหน้าหรือภายในอีก5ปีข้างหน้าธุรกิจไหนที่จะโตแบบก้าวกระโดดมันก็จะเข้าทั้ง2อันนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวมันจะมีข้างในอีกว่าหุ้นประเภทไหนนะครับซึ่งผมคิดว่า
ครับ
ทั้งหมดที่พูดมาใช่หมดเลยตรงนี้3ธีมนี้มีอะไรจะขยายเพิ่มไหมครับเชิญเลยครับ
ก็คือผมอยากจะขยายระบบรางอีกนิดนึงก็คือสมมุติว่าเราเป็นบริษัทผลิตรถไฟหัวกระสุน
ได้เลยครับ
หรือว่าผลิตรถไฟไฟฟ้าครับ
อืม
อยากจะมาประเทศไทยไหมครับ
ก็น่าสนนะแล้วมันยังมีรูมให้
โอ้ผมว่าอยากแน่นอนครับหรือว่าเราอยากไปสิงคโปร์
มันยังมีรูมเหรอ เออ
ก็ไม่อะ
สิงคโปร์มันแน่นแล้วอะสนามบินก็ไม่รู้จะ
เราอยากไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็ไม่ไหวมั้งแพงค่าแรงแพงแข่งขันสูง
ก็ไม่อะ อยากไปจีนไหม ก็ไม่อีก
จีนเขาก็ทำของเขาเองได้มั้ง <laughs> อืมเวียดนามก็น่าจะยากแล้วมั้งครับเวียดนามก็
ไปเวียดนามไหม ถูกไหมฮะ
สมว่าถ้าเกิดเทียบกันก็นึกก็ไม่เวียดนามก็ไทยสองอย่างละมั้งในที่ผมแบบไม่ได้รู้อะไรเยอะเนาะ
แต่เวียดนามอะโอเคต้องอาจจะเกิดแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ถูกไหมฮะ
อา อา อาพม่าก็อีกไกลมากเลยยิ่งดูสถานการณ์บ้านเมืองเขาอะเออ
อ่า พม่าอีกไกลมากเลย แอฟริกาไหมแอฟริกาไหม
ๆก็ไม่น่าอินโดนีเซียก็ไม่น่าลงไม่น่าคุ้มเพราะว่าเกาะมันเยอะ
ก็ไม่เนาะ อินโดนีเซียก็ไม่
คนเยอะก็จริงแต่เกาะมันก็เยอะ
ฉะนั้นทุกผมเชื่อว่าถนนทุกสายจะเข้าสู่ประเทศไทยครับ
โอเค พวกเราพอเห็นภาพเนาะอืม
แล้วประเทศไท ยจะเป็น land link
อืม
land link จริงๆผมยังมีอีกธีมหนึ่งนะ ก็คือผมวันนั้นฟัง
อืมๆ
ท่านอะไรที่เขาทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมดาวเทียมครับ
ครับ
คือดาวเทียมยุคเก่าอ่ะเขาจะเรียกเป็นดาวค้างฟ้า
อืมๆ ครับ
ดาวค้างฟ้าหมายความว่าเรายิงขึ้นไปนอกอวกาศแล้วก็นิ่งอยู่อย่างนั้นนะเป็นดาวค้างฟ้า
อืม
ซึ่งการส่งสัญญาณลงมาเนี่ยมันก็จะโดนเมฆโดนอะไรรบกวนถูกไหมฮะ
ครับ อืมอืม
แต่ว่าดาวเทียมยุคใหม่เนี่ยก็ ของ SpaceX อะฮะเคยได้ยินไหม
อือฮึ
ของอีลอนมาร์กเนี่ย
อาของ Elon Musk ครับ
ครับ ครับก็จะเป็นดาวเทียมในวงโคจรต่ำ
อืม
จริงๆจริงๆคือเราสามารถใช้คำว่าโดรนอวกาศได้หรือเปล่าผม ไม่แน่ใจนะมันคล้ายๆโดรนคล้ายๆมันเป็นโดรน
อาแต่ถ้าพูดว่าโดรนอวกาศเราจะ get ภาพมากกว่าเนาะเพราะเรา control มันได้แล้วมันก็ลอยอยู่ของมันตามคำสั่งของเราอา
ใช่แล้วพวกนี้อายุสั้นครับ
อ๋อ
อายุสั้นคือเราเป็นดวงเล็ก ทีเนี้ยการยิงแต่ละครั้งเนี่ย
อะฮะ
มันมีต้นทุน ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
แล้วผมก็เพิ่งทราบนะว่าจุดยิงที่ดีที่สุดในภูมิภาคเนี้ยอยู่ที่ภาคใต้ครับ
อ้าวเหรอครับ โอ้โฮนี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่สมมุติว่า เรายิงสัก10,000ดวงเนี้ย ค่ายิงดวงละล้านนี่หมื่นล้านแล้วนะ
อะฮะ อา
ถ้าเราไป
คือถ้าเราได้มีส่วนได้เสียกับพื้นที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็มีส่วนแบ่ง
สมมุติ ว่า เราไปยิงที่ ใช่เราไปยิงที่อินโดเงี้ยค่ายิงดวงละ2 ล้านเงี้ย20,000
อา อา
ล้านทำไมเราไปยิงที่อินโดทำไม
ไม่ยิงหมื่นล้านในไทยดีกว่า
เออผมสมมุติเองนะครับคือแต่ว่าตัวเลข
อา
การยิงอันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญดาวเทียม ผมก็เลยรู้สึกว่าอีลอน
อา
มาร์กเนี่ย สนใจนะ
อะฮะอะฮะ
แล้วเขาคงไม่ได้มาแค่ดาวเทียมนะผมว่ามาด้วยรถยนต์ไฟฟ้าด้วย
อ๋อโอเค โอ้โฮตอนนี้ทุกคนฟังแล้วดูมีความหวังเลยไหมครับ <laughs> เอาแค่4ธีมนี้ก็คุ้มแล้วเนาะแล้วก็ไปทำการบ้านกันเพิ่มเนาะเพราะว่าวันนี้
คือใครบอกว่าประเทศไทยไม่มีอนาคตเนี่ยผมฟังมาเยอะมากเลยนะ
อา
ฟังแล้วหดหู่ไหมฮะ
อาๆจริงๆไม่ใช่เราแค่ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรประมาณนี้เนาะ
หดหู่เนาะ ใช่